สวัสดีค่ะ มาเลี้ยงจิ้งหรีดกันต่อนะคะเพื่อนไม่ว่าเราจะเจอกับปัญหาอะไร เราก็ยังคง เลี้ยงกันต่อ มันเป็นอาชีพหลักที่ทำรายได้เข้าสู่ครอบครัว ฉะนั้นสิ่งที่น้านิดจะทำได้ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ในภาวะราคาน้ำมันพุ่งขนาดนี้ ต้นทุนทุกอย่างสูงขนาดนี้ ค่าครองชีพสูงขึ้นอย่างนี้นะคะ ก็คือ ทำยังไงก็ได้ให้ต้นทุนการผลิต มันลดลงมานะคะ แล้วก็มันไม่ทำให้แมลงเราตาย นะบ่อเนี้ย ผสมผสานอาหารไปทั้งหมด 3 ยี่ห้อเลยนะ ยี่ห้อแรกเนี่ยได้ใช้อยู่ประจำ ทีนี้ขาดตลาด พอมาอีกทีราคาพุ่งเลย นะ ก็เลยเอายี่ห้อที่2มาใช้ ยี่ห้อที่2ใช้ไปไม่กี่กระสอบค่ะ ตัดสินใจทำอาหาร ซื้อวัตถุดิบมา แล้วก็นำมาเลี้ยง นะ เท่าที่สังเกต ถามว่าอาหารมันมีส่วนสำคัญต่อการเติบโตของแมลงไหม มีค่ะ นะ แล้วก็บ่อนี้ใช้3ยี่ห้อเลย แมลงเป็นไรไหม การตายไม่เป็นไรนะคะ แมลงในนี้แทบจะไม่ตายเลย ส่วนในเรื่องการเติบโต เท่าที่ดูก็ถือว่ารับได้ ตัวค้าไซส์ก็ยังคงมีเนื่องจากทิ้งขุยรังไข่ไว้ยาวเลยค่ะ ก็เลี้ยงให้ยาวขึ้น ต้นทุนถามว่าลดลงบ้างไหม รุ่นนี้ ไม่ได้เริ่มตั้งแต่แรกนะคะ ฉะนั้นมันยังจับสถิติไม่ได้ เนื่องจากถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่า ตัวเองผสมอาหารแล้วมันถูกลงไหม ก็ต้องเริ่มตั้งแต่ที่เขาฝักนะคะ บ่อนี้เลี้ยงมา3ยี่ห้อ ตอนที่ทำอาหารก็คือเขาเริ่มติดปีกนะคะ นี่คือภาพปัจจุบัน เก็บภาพให้เมื่อเช้า ฉะนั้นยังเป็นสถิติไม่ได้ นู่นละค่ะ เดี๋ยวฟักรุ่นถัดไปเก็บสถิติ แล้วดูว่ามันสามารถลดต้นทุนได้มากน้อยแค่ไหน ได้กี่เปอร์เซ็นต์นะ เดี๋ยวจะแชร์ให้กับเพื่อนๆ เป็นแนวทางเพื่อลดต้นทุนนะคะ บางทีเราขึ้น ราคาจิ้งหรีดเนี่ย มันกระเถิบขึ้นยากเนาะ แล้วก็บางทีมันก็จะมีในเรื่องของเพดานราคา นะ ฉะนั้นสิ่งที่ช่วยเหลือตัวเองได้ สิ่งที่จะต้องพึ่งพาตัวเองก็คือทำไงก็ได้ให้ตัวเอง ลดต้นทุนการผลิตลง save cost ให้ได้มากที่สุดนะ ซึ่งมันก็มีหลายแนวทาง แต่หลักๆเลยเราเลี้ยงจิ้งหรีดนะปัจจุบันเราใช้เป็นหัวอาหาร นะ มันก็เลยเป็นต้นทุนหลัก นะคะ รองลงมาก็เป็นพืชผัก แต่ให้พืชผักอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ จะทำให้แมลงเกิดปัญหาการตายระหว่างทางได้ด้วย นะ ฉะนั้น ค่อยๆหาแนวทางกันไป ซึ่งน้านิดเองก็จะแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ เอาไปศึกษา นะคะ ได้เอาไปปรับใช้ เป็นความรู้อีกด้านหนึ่งนะคะ